สวัสดีจ้า วันนี้นะคะแม่น้องไทเกอร์ก็จะพาชมนะคะ ต้นไม้มงคลจ้า ชมเพื่อความเพลิดเพลินนะคะ สบายกายสบายใจค่ะ เราอยู่กับธรรมชาตินะคะ แล้วก็มีไม้มงคลหลายๆชนิดนะคะ ที่นำมาปลูกนำมาจัดสวนนะคะ ให้อยู่ด้วยกันนะคะ บางต้นนะคะเราก็ได้นำมาแยกนะคะ ปลูกใหม่นะคะ เอาน้องใส่กระถางใหม่ นะคะ ก็มีหลากหลายนะคะ หลายชนิดมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก้วหน้าม้าสารพัดนึกนะคะ มีว่าต้นวาสนานะคะ อัญมณีแดงนะคะ กวักพระพรหมมีแก้วกาญจนา เขียวหมื่นปีนะคะ ไผ่กวนอิม ลิ้นมังกร เศรษฐีเรือนนอกเรือนใน นะคะ ไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลนะคะ เรามาปลูกไว้เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ เกิดความสวยงามนะคะ สบายกายสบายใจนะคะ แล้วก็สบายตานะคะ ขอบคุณที่ทุกคนนะคะ รับชมนะคะ ต้นไม้มงคลนะคะ ที่แม่น้องไทเกอร์พาชมนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆจ้า